ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีนี่ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ นี่ครับที่เชื่อใจวางใจโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับมาแล้วครับ นกต่อเก่าๆจวดๆครับ นี่ราคาไม่แพงครับ นี่ ครับมีทั้งขูอ่างมีทั้งขูธรรมดาครับนี่ครับ อันนี้ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่มารับนกเองที่เชื่อใจวางใจโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ครับ อันนี้มีนกต่อมีทั้งพะเนียดครับ นี่สวยๆครับ นี่ครับนี่ครับ มีหลายอย่างให้ดูครับนี่ FC แบ่งปันไปเล่นครับนี่ครับ ตัวนี้กุกเดียวครับนี่ครับ นี่นี่นี่ครับนี่ นี่ กรงไม้นี่ครับ ตัวนู้นสองกุกคูอ่างครับนี่ ครับ นี่แล้วก็มีพะเนียดสวยๆครับ นี่สองชานชานหักได้ด้วยไม่หักก็ได้ครับนี่ครับ ยาวครับไม่ต้องกลัวครับนี่ทรงสวยมากครับดอกบัวครับ นี่ตัวนี้กุกเดียวตัวนู้นสองกุกครับ นี่ มีไอ้ตัวนี้สองกุกอ่างครับนี่ครับ ตัวนี้กุกเดียวครับ นี่ไม่แพงครับโทรสอบถามได้ครับ นี่ ราคาไม่แพงครับ ต่อได้ทั้งสายไฟและพุ่มไม้ครับ นี่ ครับไม่ต้องกลัวครับ โอนจริงส่งจริงครับ อย่าลืมกดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ สวัสดีครับ